ฉันมีนามว่าฮิโนกิได้มาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชียบนหัวอายแต่พอนังเสียร่างกายอ่อนเพลียก่อนจะถึงทะเล เรียกตามหาพญานาคสุดแสนลำบากแต่หายากแค่แน่ ได้แต่เป็นดังเป็นพวกมาซิวทะเลที่มีกองอยู่กลางปี มีนามว่าฮิโนกิได้มาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชียบนหัวอายแต่พอนังเสียร่างกายอ่อนเพลียก่อนจะถึงทะเล เรียกตามหาพญานาคสุดแสนลำบาก
ไงครับผม รถเขาไหมครับ โอ้โหเชฟ4 ประตูครับผม ปี 2015 โตท็อปครับผม ดูห้องเครื่องซิ่งตันยังเลยครับผม โอ้โห สวยเก็บฝากระโปรงคาร์บอนครับ แม็กไม้ยังไม่จัดให้อีก 2.5 LT ดูแลแม็กเกียร์ 6 สปีดครับผมกุญแจเป็นรีโมทเครื่องเสียงแน่นๆครับผมเบาะโคตรสวยเลยหนึ่งคู่ครับผมอ้าวเครื่องเสียงเต็มเต็มครับผม จอย Android ติดปีติดแอม เดิมหมดครับผมสวยกิฟตะคงตะเข็บเดิมหมดเฮ็ดสีมากครับคันนี้ครับฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวจบ0 บาท โอ้ยมันเป็นตาใส่แต่ไว้คันนี้ เอ้าจวดเลยครับพี่น้อง ด้านหน้าอาคณะคาร์บอน ด้านหลังกับอาคณะคาร์บอนดากดำโอ้โห จวดครับพี่น้อง ไม่ยาวกันยาว บัตรประชาชนใบเดียวคันนี้ ซื้อได้ทุกอาชีพ เกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้างพนักงานสนิทพนักงานเงินเดือน รัฐวิสาหกิจขับไรเดอร์ขับไลแมนกรีดยงกรีดยางเผาถ่านรปภเก็บขยะ มาหาเสี่ยยะ รับจับจบให้0 บาทครับ มา กับผมมีนามว่าฮิโนกิ เคยเป็นอาเซียอยู่พัทยา แต่เศรษฐกิจมันก็ไม่พัฒนา เลยผันตัวมาขายรถเชฟผ่อน4,000 <laughs> มักบอกวัยรุ่นคันนี้ ตัวท็อปนะครับ ปี 2015 นะครับราคาขาย 409,000 บาทครับพี่น้องครับผม งวดผ่อนเริ่มต้น 4,900 บาท หลังจากนั้นผ่อน 7,000 นะครับ ตลอดสัญญาครับผม ฟรีดาวน์ฟรีจองซื้อได้ทุกอาชีพ ทักมาหาเสี่ยยะเลยรับจับจบมองให้ รับจับจบให้มองพี่ครับผม FC เบิงเสี่ยยะโย แคปหน้าจอมาทักมาทางไอ้หน้าช่อง TikTok มีลิงก์ไลน์โยหน้าช่อง Facebook YouTube ทักเข้ามาเอาส่วนลดไป 20,000 บาทนะครับ จัดให้พี่น้องฟังล่ำทุกคนครับผม เอาไปม่วนเอาไปจวดกันครับ มันสิเข้าพรรษาแล้ว มันสิออกพรรษาแล้วเราต้องเตรียมรถเตรียมพร้อมไว้เด้อพี่น้องครับ มักถูกใจพิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแจ๋วมา FC เสี่ยยะรับชมจากจังหวัดอีหยังคอมเมนต์รายงานโตมาครับผม เดี๋ยวเสี่ยยะซุ่มแจกเสื้อ FC แฟนเพจไปให้นะครับ แล้วก็ขอหัวใจผู้ละหนึ่งดวงนำเด้อผู้ใดกดให้เสี่ยยะ ก็ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยเงินล้านเงินแสนนะครับ พี่น้องครับ แจ๋ว